สวัสดี เอฟ ซี หญิงลีศรีพลครับจากทีมแกรมมี่ครับวันนี้เรานัดพบกันที่ ตลาดบขสกบินบุรีนะครับผมนะ วันนี้พบกันแน่นอนกับหญิงลีศรีพลและก็ลุงพลและป้าแตนนะครับพร้อมกับศิลปิน อีกสองท่านนะครับจากค่ายลั้ลลากรุ๊ปนะครับ นิคทัศพลและก็ก้อยกานต์สินีนะครับเจอกันแน่นอนนะครับอันนี้ทีมงานนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้างานนะครับผมนะ เจอกันแน่นอนครับอีกสักครู่เจอกันแน่นอนกับหญิงลีศรีพลนะครับผมในนี้ที่กบินบุรีครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ
ไป
อ่ามาชมดู
แล้วนี้หนึ่งงานเพลงนี้นะครับผม
เพื่อนครับมาชมบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับคืนนี้นะครับโชว์เต็มรูปแบบแน่นอนกับหญิงลีศรีพลพร้อมกับลุงพลและก็ป้าแตนจาก
สำหรับ คุณพี่คนเมื่อกี้ด้วยที่เอารางวัลมาให้พวกเราครับผมอินดี้อินดี้กันสักหนึ่งนะนี่เรามีเพลงอินดี้มานำเสนอ
กกอกนะครับผมนะมุกดาหารครับคืนนี้
แค่ขึ้นก็รู้แล้วครับอินดี้
เจอกันแน่นอนนะครับผมนะ
โคตรอินดี้สุดยอด
นี่ครับงานเทศกาลเทศกาลอาหารกบินบุรีนะครับคืนนี้นะครับยาวๆกันม่วนๆกับทีมงานหญิงลีศรีพลนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้อยู่กับนักร้องหน้ามนต์แล้วกันนะตรงนี้